สวัสดีครับพบกับผมนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการสอน คลิปนะครับกับแอดมินกอฟนะครับเป็นคลิปสอนการตั้งค่าฟอนต์เริ่มต้นนะครับในตัว Microsoft Excel ฟอนต์เริ่มต้นในที่นี้ก็คือเป็นการ กำหนดฟอนต์ที่เราตอนที่เราสร้าง ไฟล์เอกสารใหม่นะฮะ ตอนที่เราสร้างไฟล์เอกสารใหม่เนี่ยฟอนต์ มันจะตัวเล็กๆนะครับหรือว่าเป็นฟอนต์ที่เราไม่ได้ใช้นะฮะเราต้องมาเปลี่ยนทุกครั้งที่เราจะสร้างไฟล์ใหม่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนนะฮะให้เป็นการตั้งค่านะครับให้เป็นฟอนต์แบบที่เราใช้งานบ่อยๆหรือว่าอยากให้เป็นฟอนต์นั้นตลอดนะฮะ ทุกครั้งที่สร้างไฟล์ใหม่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นก็เปิด นะครับพระเอกของเราขึ้นมาเลยก็คือ Microsoft Excel นะครับ ตรงนี้ในตัว Windows 10 เอ้ย โทษทีครับในตัว Microsoft 2010 2013 2016 นะครับมีวิธีการตั้งค่าที่เหมือนกัน แต่ว่าเป๊ะเลยก็ได้นะฮะ ก็คล้ายๆกันนำไปปรับ ใช้งานร่วมกันได้นะฮะแต่ 2013 2016 เนี่ยเหมือนกันแน่นอนนะฮะ เปิดขึ้นมานะครับ ให้คลิกมาที่แท็บไฟล์นะครับ แท็บไฟล์เสร็จมาที่ปุ่มด้านล่างนะฮะจะมีแถบซ้ายมือเนี่ยจะมีเมนู Option อยู่คลิกไปเลยนะครับ ที่เมนู Option เราจะเห็นในส่วนของ ตรงนี้นะฮะ General นะฮะก็คือให้เรามาตั้งค่าในส่วนของ Use this as the default font นะครับตรงนี้นะฮะ เลือกตรงนี้นะฮะภายใต้ตรงนี้ตามคลิปนะครับเลือกเป็นฟอนต์ที่เราใช้งานโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Angsana New Angsana UPC หรือว่า Cornelia ตามที่เราต้องการฮะหรือถ้ามีฟอนต์ประจำที่เราใช้งานบ่อยๆก็เลือกไว้ได้เลยนะฮะสำหรับของผมก็จะเป็น Angsana New นะฮะที่เราจะตั้งค่ากันตอนนี้ก็คลิก ตรง font size ก็เลือกไปเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 14 16 นะฮะที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะครับ ตรงนี้ ด้านล่างก็จะเป็น default view new sheet นะครับก็จะเป็นชีตที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ว่าอยากให้มีกี่อันนะฮะก็จะเป็น view ปกตินะฮะตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าฟอนต์อย่างเดียวนะฮะก็ตั้งค่าในส่วนของ เลือกฟอนต์นะฮะแล้วก็ตั้งค่าไซส์ฟอนต์นะครับเสร็จเรียบร้อยก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะฮะก็คือเป็นหลังประมาณว่าที่เราตั้งค่าไปเนี่ยจะมีผลตอนที่เรา เปิดโปรแกรมใหม่อีกครั้งนะครับทีนี้เราก็โอเคนะฮะแล้วก็ลองปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เปิด Excel ขึ้นมาใหม่นะครับ Excel แล้วก็สร้างไฟล์นะฮะ font นะฮะ เห็นไหมว่า ช่องเซลล์ต่างๆเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะ ตรงด้านบนเนี่ยก็จะถูกตั้งค่าเป็นอังสนานิวตามที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นะฮะ พร้อมกับขนาด font นะครับ ยังไงก็ลองไป ตั้งค่าใช้งานกันดูนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ถูกใจนะครับ แล้วก็กด ติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆที่ผม ทำแล้วก็อัปเดตขึ้นไปก่อนใครนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม